ผมว่า ทุกคนที่อยากมาถ่ายรูปเนี่ยนั่งด้วยกันเลยดีกว่านะครับ
นี่
ผมไม่รู้จะทำตัวยังไงตอนนี้นะครับผม หน้าหนาวมากตอนนี้
จริงๆแล้วนะโอ้โหนี่ครับแฟนคลับเราเดินทางมาจากหลายที่ เป็นแฟนคลับของวงเรานะ
ได้ข่าวว่ามาจากหนองคายด้วย
เออ
ใช่มีมาจากหนองคาย
ใช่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 
แล้วก็ มาจาก กรุงเทพด้วยก็มีนะฮะ
แฟนคลับเหรอครับ
ครับ คิดไม่ทัน ยังไงก็ ยินดีกับ
เป็นแฟนแมนยูแล้วกันนะครับที่เราชนะ
แฟน ใช่แฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ
ครับผม
น้องแม็กเปิดหัว ผมว่า นอกจากจะถ่ายรูปคุณสี่คนนั้นเนี่ยมาถ่ายรูปพวกเราก็ดีนะ เก็บไว้เป็นแบบว่า เวลาผมตาย เวลาพวกเราตายอาจจะไม่มีรูปสักรูปอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
ขอโทษนะครับ ถึงพี่ตายอ่ะแฟนคลับก็ไม่สนพี่หรอกครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
มาโอเคไงฟังเพลงกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จะมอบเพลงนี้กับคนที่คิดถึงแฟนเก่าแล้วกันนะครับ สองเพลงเลย จากใจนะ คนยืนอยู่เยอะคนนั่งอยู่เนี่ยปรบมือให้กับพวกเราบ้างก็ดีนะ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้ยพี่ติ๊กมันไม่ติด พี่ติ๊กมันไม่ติด มันไม่ติด เอ้า